ขอทุกท่านนะคะ น้อมจิต ประดุจดังท่านเป็นผู้จุดเองเลยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ทหราจะมหันตาจะ เยภาลาเยจะบัณฑิตาสเพมัจจุวสังยันติสเพมัจจุ ปรายนา ติณโอกาสบัดนี้ อัตตมะ จะได้ประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ในมรณกถา กถาว่าด้วยเรื่องของความตาย ปารภ งานบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจชาปนกิจ ศพของท่านพระอาจารย์ภาสกร ภูริวัฒโนหรือว่าภาวิไล ก็มีความประทับใจ ในความเป็นกัลยาณมิตรของพระอาจารย์ เจอหน้าทุกครั้งเนี่ยพักหลังเนี่ย ท่านก็จะ อ้าแขนโอบกอดอาตมาบอกขอกอดหน่อย อย่างนี้ทุกครั้งบอกคิดถึงจังเลย
แต่งกรมาฆะแต่งกรอาสัญหะ แต่งให้อาจารย์ติ๋วนั่นแหละที่ต้นบุญบ้าง แล้วก็แต่งแล้วก็นำเอง ถามว่าอาตมามีจินตนาการแบบนี้ไหมอาตมาไม่มี
อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยผลบุญกุศล ที่ท่านพระอาจารย์ภาสกร ภูริวัฒโน ภาวิไล ได้บำเพ็ญให้เป็นไป และเหล่าอัตมาภาพญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้บำเพ็ญ บุญกุศลเป็นทักษิณานุปทานกิจ อุทิศถวายพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนภาวิไล หากแม้นว่า ดวงวิญญาณ ของพระอาจารย์ สถิตอยู่ณภพภูมิใด ขอพระอาจารย์จงรับทราบว่า ญาติพี่น้อง สหธรรมิก ศิษยานุศิษย์และสัมพันธชน ได้อุทิศบุญกุศล ให้พระอาจารย์ได้ อนุโมทนาบุญเป็นปัตตานุโมทนามัยบุญ เป็นเสบียงบุญให้พระอาจารย์ไปสู่ในภพในภูมิที่ดี มีความสุขในภพภูมิ ที่ตัวเองได้สถิตอยู่
สังฆมัตโน โอ เทธัมเมจะสังเฆจาติโรสัตตังนิเวสเย โย ธัมมจาริกายเยนะวาจายาอุตเจตสา
พระอาจารย์ภาสกร เป็นดั่งพรจากสวรรค์ เปิดโลกดังสนั่น ขยันเทศขยันทำ หวังปลุกปรับเปลี่ยนโลก ให้พ้นโศกวิโยคซ้ำ ก้าวข้ามวัฏกรรม ด้วยแสงธรรมนำทางเดิน อภัยอโหสิ เพลิดผลผลิน่าสรรเสริญ หากใช้ชีวิตเพลิน จักเผลอเดินเกินบาปบุญ ให้อภัยใจผ่องแผ้ว จิตแน่แน่วไม่เคืองขุ่น อภัยคือต้นทุน ส่องโลกหล้า ให้ร่มเย็น
เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง จงสำเร็จ มรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทิน ให้อโหสิ ให้อโหสิ ให้อโหสิ
กราบนมัสการนะคะ พระเมธีวชิโรดม หรือท่านววชิรเมธี พระอาจารย์คเชนสุนทโร พระอาจารย์เดชาสมาหิโต และคุณอรุณภาวิไลค่ะ